ยูกิ โยซะ อดีตแชมป์ เค วัน ของญี่ปุ่น ยกนิ้วให้กับสกิลการชกของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ เก้า ยอดนักชกไทยเจ้าของฉายา The Kicking Machine ก่อนการดวลเดือดในศึก ONE หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ ณ อาริอาเกะอารีนาในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ยูกิ โยซะ ได้ออกมาแสดงความเห็นต่อคู่ต่อสู้อย่างซุปเปอร์เล็ก โดยชื่นชมในความสามารถที่แม้จะมีพื้นฐานมาจากมวยไทย แต่สามารถปรับตัวมาแข่งขันในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งได้อย่างสมบูรณ์แบบและมีประสิทธิภาพสูง เขามองว่าซุปเปอร์เล็กแตกต่างจากนักมวยไทยบางคนที่ยังติดสไตล์การชกมวยไทยปนอยู่ ซุปเปอร์เล็กไม่จำเป็นต้องใช้ลูกไม้จากมวยไทยเลยก็ได้ เพราะเขาแข็งแกร่งในแบบคิกบ็อกซิ่งอยู่แล้ว หมัดและเตะของเขาคมกริบ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งยังมีระยะการชกและการมองการชกที่ยอดเยี่ยมมาก ยูกิกล่าว ปัจจุบัน ยูกิ โยซะกำลังอยู่ในฟอร์มที่ร้อนแรง ด้วยสถิติไร้พ่าย สิบสอง ไฟต์ติดต่อกัน ซึ่งรวมถึงชัยชนะเหนือนักชกชื่อดังอย่าง เอลบรูส ออสมานอฟ และเพชรธนง เพชรเฟอร์กัส ในสังเวียน ONE Championship อย่างไรก็ดี เขายอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า การเผชิญหน้ากับซุปเปอร์เล็กนี้ อาจจะเป็นบททดสอบที่ยากที่สุดครั้งหนึ่งในเส้นทางของเขา โดยสไตล์การชกของยูกิ โยซะนั้น ขึ้นชื่อในการเดินหน้ากดดันคู่ต่อสู้อย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยลูกเตะช่วงล่างที่รุนแรง และพร้อมจะสาดหมัดต่อเนื่องด้วยความเร็วสูง ในขณะที่ซุปเปอร์เล็กกลับโดดเด่นในด้านการอ่านเกม และการดักจังหวะที่เฉียบคม ซึ่งมักทำให้คู่ต่อสู้เสียจังหวะก่อนจะถูกปิดเกมในที่สุด